สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะผิงจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์จากประเทศเยอรมันค่ะ ทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันนะคะเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยค่ะ เป็นชิ้นที่เขาบอกว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านของชาวยุโรปค่ะ ตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ ปกติแล้วนะคะ ตัวนี้เขาจะไว้ใช้เลี้ยงเด็กเล็กอะค่ะ ที่เป็นแผลผื่นผ้าอ้อมนะคะ ขวดนี้ค่ะ มีสรรพคุณมากมายเลย แก้คันยุงกัด แก้แมลงกัดต่อย ลบรอยแพ้ยุง แต้มสิวอักเสบก็ได้ ทาแผลผุพอง แผลไหม้แดด แผลสดเล็กๆน้อยๆ ทาโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อราและแบคทีเรีย ทาแผลฟกช้ำ แผลกดทับ เนี่ยค่ะ แบบครอบเป็นครีมครอบจักรวาลมากนะคะ ก็ใช้แล้วก็รู้สึกเฉยๆนะ ก็ไม่ได้แบบว้าวมากมายนะคะ ขวดนี้ค่ะ 100 ml ค่ะ ราคา 3.33 ยูโร ถ้าคิด 1 ยูโรที่ 40 บาทไทยนะคะ ก็จะราคาประมาณ 133 บาทค่ะ ตัวต่อไปค่ะ เป็นยี่ห้อที่ทุกคนรู้จักดีแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ เป็นครีมอาบน้ำนะคะ จาก Nivea ค่ะ รุ่นนี้ค่ะ เป็นรุ่น Water Lily and Oil นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบกลิ่นนั่นกลิ่นนี่ and Oil ด้วยความที่เขาเป็น and oil อะค่ะ เวลาใช้มันก็จะชุ่มชื้นกว่าใช้ครีมอาบน้ำปกติ แต่มันก็ไม่ได้แบบถึงขั้นว่าไม่ต้องทาครีมก็ได้นะ คือมันก็จะผิวก็จะอิ่มน้ำขึ้นมานิดนึงค่ะ ขวดนี้ค่ะ 250 ml นะคะ ราคาอยู่ที่ 1.25 ยูโร ก็ประมาณ 50 บาทถูกๆค่ะ แล้วก็ดีด้วยนะ ตัวต่อไปค่ะ เป็นครีม ที่เขาแม่บอกว่าคุณแม่บอกว่าเขาฮิตกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ แปลว่าแบบ moisture ในภาษาเยอรมันนะคะ กระปุกนี้คือผิงเป็นคนผิวแห้งมากๆนะคะ เวลาทาครั้งแรกรู้สึกเลยว่ามันแบบมันชุ่มชื้นขึ้นนะอันนี้ใช้แล้วแบบว้าวมันชุ่มชื้นขึ้นจริงๆ แล้วก็แต่เนื้อเขาจะหนักนิดนึงนะคะ ด้วยความที่เขาต้องให้ความชุ่มชื้นสูงค่ะ ขวดนี้ค่ะ 200 ml ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2.35 ยูโร ก็ประมาณ 94 บาทกระปุกละ100แต่เนี้ยแบบดีจริงๆนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวสุดท้ายเป็นมาสก์ของเยอรมัน เนี่ยบอกเป็นอันดับหนึ่งนะคะ จริงๆเขามีหลายสูตรกว่านี้นะคะ ทุกซอง ทุกสูตร ราคา 0.55 ยูโร ก็คือประมาณ 220 บาทนะคะ แล้วก็มันจะมีบางรุ่นของอันเนี้ยที่มันเป็นแบบ 2 อัน ก็คือใช้ได้ 2 ครั้งค่ะ แต่นี้ยังไม่ได้ใช้นะ ถ้าเดี๋ยวใช้แล้วจะมารีวิวให้ฟังค่ะ วันนี้นะคะก็หมดไปแล้วสำหรับ 4 ชิ้นที่ผิงแนะนำจากประเทศเยอรมันนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ